เอกลองเล่าความฝันให้ฟังซิเพราะเอกฝันแม่นทุกครั้งเลย
เออ ก็นั่นแหละเราก็เออทำไมเช็คทหารไทยมันออกมาเยอะจังนะแบบมาเป็นกอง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 แล้ว
อืม
แล้วบนเช็คแล้วบนกล่องนั้นมีเช็คแต่ละใบแต่ละป่าอยู่ เป็นเลยเป็นเช็คใบสีน้ำตาล แล้วก็เอาไปเคลียร์เรื่องกรุงไทยไง เราก็ไปเห็นโอ้โหกรุงไทยไปดูกรุงไทยโอ้โหมันเยอะขนาดนี้เนาะ ไปล้านเก้าล้านเก้าล้านเก้า มันเช็คอะไรอยู่เนี่ยตอนแรกมันลงเครื่องกรุงพนักงานก็ลงเครื่องมันลงไม่ได้ติดอะไรไม่รู้ พอเช็คเด้งเช็คติดอะไรไม่รู้โทรไปเคลียร์ โทรไปเคลียร์เอามันก็ลงได้ แล้วพอโทรไปถามเนี่ยเรา ไปสืบแล้วมันมันเป็นแบบเช็คของรัฐบาล มันเหมือนจะแบบแต่โกงอะไรกันมาจะกลายเช็คโกงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ไง ถ้าผิดปกติเช็คก็ผิดปกติ
สีน้ำตาลเหรอ
เออ สบายก็เท่ากันหมดเลยเราก็พวกล้านเก้าล้านเก้า มันจะไม่ลงโลกเลยเช็คอย่างนี้เนี่ยมันต้องโกงอะไรกันแน่เลยมันเยอะมากเลย
เหรอ
อืม
อืม เอกเราได้คำตอบแล้วแหละเอก
เออ
เราได้คำตอบแล้วคือพลหญิง
เออเออ
พลหญิงอ่าสุธิดา พระราชินีเราไง
เหรอ
เออหวยจะออกสิบเจ็ดเออเดี๋ยวเราจะไปฮะ
เออ
เออ
เออเออเออโอเค
เออจ้ะขอบคุณมากจ้าจ้า
จ้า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 
ฝันของผู้จัดการเอกนะที่เล่าให้ฟังก็คือแบบมีการเช็คโอ้โหเช็คเต็มบ้านเต็มเมืองนะคะเต็มห้องเต็มที่ทำงานนะคะโอ้ยเต็มไปหมดเลยนะคะเป็นเช็คของธนาคารทหารไทยที่มาเคลียริ่งกับธนาคารกรุงไทยนะคะโอ้ยใบละต้องเป็นล้านเก้าล้านเก้าโหแล้วแล้วที่สำคัญนะโหเยอะเยอะมากแล้วก็ที่สำคัญคือเขียนเขียนเช็คก็คือแบบเช็คเด้งคือแบบ เขาเรียกว่าไม่ผ่านอ่าเขาเรียกว่าไม่ผ่านก็คือเด้งนะคะแล้วทีนี้พวกพนักงานต่างๆก็ชุลมุนกันใหญ่ เพราะว่าเช็คมันใช้งานเขาเรียกว่ามันทำไม่ได้ก็มีการโทรศัพท์นั่นนี่โน่นโอ้ยวุ่นวายกันไปหมดนะคะตามที่ผู้จัดการเอกเล่าให้ฟังนะคะอ่าก็ดูอย่างนี้นะคะวิธีการนะคะหลังจากที่เราจบ ความฝันของผู้จัดการเอกแล้วนะคะเราก็มาดูว่าโอ้ยไอ้เช็คใบนั้นนะมันใบละมันเท่าๆกันหมดเลยนะคะแล้วก็มันก็ใบละล้านเก้าล้านเก้านะคะลองดูสิถ้าเราไม่ ถ้าเราไม่เอามาเขียนเป็นตัวเลขแบบนี้เราก็จะอาจจะมองไม่เห็นนะคะอันนี้เราก็เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าก็คือเขียน ล้านเก้าก็คือจะมีเลขสิบเก้านะคะแล้วก็มีศูนย์ห้าตัวนะมีศูนย์ห้าตัวเขาหมายถึงแบบนี้โอ้โหรู้อะไรรู้ไหมนะมันเป็นเรื่องของปริศนาไง มันเป็นปริศนาให้เราเอามาคิดต่อก็คือไอ้ล้านเก้านะคะเมื่อกี้เนี่ยล้านเก้าเนี่ยก็คือหนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่งเก้าศูนย์ห้าเอ่อในปีหนึ่งเก้าศูนย์ห้าเนี่ยเขามีเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิวัติรัฐ รัสเซียอ่าที่โน่นนะคะก็มีการแบบสังหารแรงงานโอ้โห ที่มีการมาเรียกร้องนะต่างๆนะคะเขาก็มีการสังหารกันแบบอย่างโหดเหี้ยมเลยนะคะ <laughs> สมัยพระเจ้าอ่าพระเจ้าอ่าพระเจ้าซานิโคลัสที่สองอ่าพระเจ้าซานะคะก็แบบ นำโดยบาทหลวงนะคะ บาทหลวงก็คือแบบเหมือนมีเงินบาทไงเงินบาทมันเยอะมากเลยนะคะ บาทหลวงก็เป็นผู้นำนะคะเขาเรียกว่าบาทหลวงจอจีอ่ากาปอนนะคะ บาทหลวงเนี่ยเขาก็เป็นคนที่แบบว่า เป็นเป็นผู้นำในเรื่องของการ แบบเรียกร้องนะเรียกร้องไอ้ค่าจ้างที่เป็นธรรมนะแล้วก็อยากจะให้ลดจำนวนชั่วโมงลงด้วยนะคะ แล้วก็ไอ้เรื่องของอยากให้มีการปรับปรุงสภาพการทำงานนะคะเขาก็เลยแบบมีการเรียกร้องโอ้แล้วก็ที่สำคัญคืออยากจะให้มีการยุติอ่าสงครามกับญี่ปุ่นนะคะ แล้วทีนี้พอมีการเดินขบวนเรียกร้องกันนะ ก็จนเจ้าอ่าพระเจ้าซาร์เนี่ย พระเจ้าซาร์เนี่ยก็ทรงยอมนะคะ ยอมให้สัญญานะคะ สัญญาว่าจะมอบไอ้รัฐธรรมนูญให้ แล้วก็มีการจัดตั้งสภาดูมาอ่าขึ้นมานะคะ แล้วแต่สุดท้ายไอ้ที่มีการจัดตั้งตอนนั้นอ่ะก็ยุบหมดเลย แล้วก็อ่าทำเขาเรียกว่าพอยุบหมดคือคือตอนแรกก็มีการจัดตั้งตามที่ข้อเรียกร้องนั่นแหละ แต่พอตอนหลังนะก็ถูกยุบหมดทุกอย่างเลยนะคะ แล้วที่สำคัญก็คืออ่าก็เรียกอะไรโหดร้ายฆ่าฆ่าคนที่ปฏิวัติตลอดเลยนะคะ ก็คือว่ามันมีแต่เรื่องทารุณนะคะ ก็เรื่องเกี่ยวกับวันแรงงานนะคะ อันเนี้ยอันเนี้ยในฝันของผู้จัดการเอกเนี่ยเขาจะเกี่ยวกับ แรงงาน เขาจะเกี่ยวกับวันแรงงานแห่งชาติ เพราะว่าแต่ละคนเขาก็เรียกร้องการหยุดงานการ อ่าการขอค่าจ้างที่เป็นธรรมเนาะอย่างนั้นอย่างนี้นะเนี่ยไอ้เช็คฉบับหนึ่งล้านเก้าเนี่ยเห็นไหมก็จะมีเลขหนึ่งเก้าแล้วก็มีศูนย์ห้าตัวเขาเขาเรียกว่าการปฏิวัติอ่าการปฏิวัติของรัสเซียรัสเซียก็คือคคศหนึ่งเก้าศูนย์ห้าเห็นไหมเห็นไหมมีหนึ่งเก้าแล้วก็มีศูนย์ห้าตัวอย่างนี้เขาเรียกว่าการปฏิวัติรัสเซียหนึ่งเก้าศูนย์ห้านะคะเมื่อวันที่ยี่สิบสองมกราคมนานเห็นไหมนะคะและทีนี้การที่ช่างอ่าไม่ใช่ช่างเอกการที่ผู้จัดการเอกแล้วแล้วคณะอ่าที่ทำ เขาเรียกว่าลูกน้องที่ทำงานนะคะก็เขาเรียกว่า มีการเขียนเช็ค ตอนแรกก็เขียนเช็คไม่ผ่านเพราะเช็คเด้งนะคะแต่พอตอนหลังก็เขียนได้ค่ะก็คือทำได้นะคะทำระบบได้นะคะเขาเรียกว่าเลหลังนะคะแล้วงานเข้าไงคะ <laughs> งานเยอะมากเลยอันนี้ก็คืองานเข้าของอ่าผู้จัดการเอกเลยนะคะแล้วทีนี้งานเขาเรียกเลยนะมันเหมือนแบบว่าจะต้องต่อคำอะก็คือ labor การเขียนเช็คเนี่ยก็ต้องมีเลขนะมีเลขนำมีเลขนะเขาเรียกว่า number อ่าก็เรียก number ก็คือเพื่อจะเป็นวันแรงงานนะคะเออ labor นะคะและทีนี้ มันก็มีการเหมือนแบบไอ้ตอนที่ดร.แต๋วเล่าให้ฟังเกี่ยวกับมีการรัดคอลูกชายของเขาตายคนนั้นอะ <laughs> เหมือนกันเลยนะคะเนี่ยรัฐประหารเกี่ยวกับรัฐสภาเกี่ยวกับอะไรทุกอย่างเลยนะคะมันจะเกี่ยวกับวันแรงงานนะคะแล้วทีนี้พอพอวันแรงงานเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับเลขหนึ่งนะคะหนึ่งเลขหนึ่งเนี่ยแน่นอนเลยนะคะแล้วทีนี้ไอ้ตอนที่ผู้จัดการบอกว่าหลังจากที่เขียนเช็คครั้งแรกเขียนไม่ได้เนี่ยพอเลหลังก็คือตอนหลังก็ใช้ได้เขาก็อาจจะหมายความว่า อาจจะหมายความว่าเลหลังแล้วก็มีการทอดตลาดอ่าแล้วมันเป็นเรื่องของมือสองอ่ามันพอ พอมันเป็นเรื่องของมือสองเราก็ไอ้ตรงเลเนี่ยไอ้ตรงเลก็คือมันฝรั่งทอดอ่ามันฝรั่งทอดกรอบนะคะก็คือเลไงมันฝรั่งเลไงแล้วทีนี้ไอ้พวกมันฝรั่งทอดกรอบเนี่ยเป็นขนมขบเคี้ยวของไทยนะคะที่มีส่วนแบ่งการตลาดนะจน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่เจ็ดสิบก็คือเจ็ดสิบก็คือสิบเจ็ดไงคะอ่าเจ็ดสิบก็คือเจ็ดสิบไอ้กล่องกล่องของเช็คเนี่ยมันก็หมายถึงไอ้พวกอาจจะหมายถึงกล่องของเลก็ได้นะคะกล่องของเลก็ได้นะคะ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เขาเป็นวลีอมตะเลยนะคะเขาบอกว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้อ่าจินตนาการนะคะสำคัญสำคัญกว่าความรู้ความรู้ก็คือเป็นเรื่องปัจจุบันนะคะแต่จินตนาการนะมันจินตนาการไปถึงอนาคตเลยนะคะสำหรับ คนที่จะแปลความฝันได้จะต้องจินตนาการแบบนี้แหละค่ะเพราะว่าเราสามารถที่จะคิดทะลุทะลวงให้ได้เลยนะคะแล้วทีนี้ไอ้ความคิดทะลุทะลวงนั้นมันก็แปลกมากเลยนะคะพอเราไปทะลุทะลวงถึงอะไรนะมันก็เป็นเลขตามที่ใช่เลยมันเป็นเลขที่แปลกมากเลยนะคะมันก็คือเลขเดียวกันอะ แล้วไอ้อาหารขบเคี้ยวของ เลนะคะเลก็คือเนี่ยที่ตั้งก็คือเลข เก้าสิบเก้าทับเก้าหนึ่งศูนย์ ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปางนะคะอยู่ที่หมู่สิบเอ็ดจังหวัดลำพูนนะคะที่ผลิตเลมาขายในตลาดนะคะแล้วทีนี้ดร.แต๋วก็ฝันเห็นเมื่อวานนี้นะคะเมื่อวานก็คือวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยก็เห็นแบงค์เห็นในแบงค์นะคะมีมีพระเจ้าอยู่หัวนั่นแหละแล้วก็เห็นเลขเก้าหนึ่งศูนย์เลยนะคะไอ้เก้าหนึ่งศูนย์เห็นบนขอบนั้นเลยนะคะก็เลยเออหรือว่าจะเป็นเลขตรงนี้หรือเปล่าว่าไอ้ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เนี่ยก็คือได้คำตอบแล้วไอ้เก้าหนึ่งศูนย์เนี่ยก็เอาจะไปเสี่ยงโชคของธนาคารนะคะอันนี้จะไป เสี่ยงที่ธนาคารออมสินกับธนาคารธกสเพราะว่าผู้จัดการเอกอะเป็นเป็นผู้จัดการธกสนะคะไอ้เลขเก้าหนึ่งศูนย์ก็จะเอาไปซื้อในธนาคารนะคะไม่เอามาซื้อรัฐบาลไทยนะคะแล้วก็สรุปว่าไอ้เช็คของธนาคารทหารไทยของ ของผู้จัดการเอกเนี่ยเด้งนะคะก็คือล่าช้าก็คือเกี่ยวกับการ เด้งก็คือสปริงอ่าพอสปริงก็คือ การเขียนเช็คการเขียนก็คือแบบเหมือนนักเขียนไงก้องโลกนะเขาหมายถึงเชคสเปียร์ก็ได้นะคะเพราะว่าเป็นกวีชาวอังกฤษนะคะชาวอังกฤษที่มีอ่าเขาเรียกว่ามีบทกวียาวสองล้านเรื่องนะคะแล้วทีนี้เชคสเปียร์เนี่ยก็เกิดวันที่ยี่สิบหกเมษายน สองพันหนึ่งร้อย สองหนึ่งศูนย์เจ็ดอ่าแล้วเสียชีวิตก็คือวันที่ยี่สิบสามเมษายนนะคะสองหนึ่งห้าเก้าตอนที่เสียชีวิตอายุห้าสิบเอ็ดปี แล้วทีนี้ไอ้พวกเลหลังพวกอะไรเงี้ยมันหมายถึงเลขสองนะคะอ่าเราก็ได้เลขตามที่ต้องการแล้วนะคะก็คือสี่หกสอง สี่หกสองนะคะก็ข้างล่างก็คือหนึ่งเจ็ดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเพราะว่าแต่ละความฝันก็เลขตกมาที่เลขเดียวกันหมดเลยนะคะ